สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Golden City เซิร์ฟนี้เล่นฟรี พี ซี มือถือแล้วก็เป็นเซิร์ฟ mod ด้วยนะครับ เล่นผ่าน launcher ไม่ต้องสอบนะครับ สมัครตัวละครเข้ามาเล่นได้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้รับหน่วยงานจำนวนมากด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเป็นหน่วยงานนะ หมอตำรวจต่างๆนะ ก็ติดต่อกับแอดมินที่ใต้คลิปใน Discord ได้เลยนะครับ และจุดแรกที่จะพาทุกคนมาดูก็คือปราสาทเลโก้สีทองครับทุกคนนะ ไปดูกันข้างหลังนะ สวยสุดจัดเลยทีเดียวเชียวนี่จุดนี้นะครับสำหรับจุดนี้ของเซิร์ฟก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค นั่นเองครับ นี่มา เอ เอฟ เค ก็จะได้เหรียญโทเค็นของ Golden ไปนะครับ นี่เหรียญ Golden นะครับ เอาเก็บไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาไปแลกกาชานั่นเองครับในเซิร์ฟนะ นี่ของดีเยอะนะในกาชาในเซิร์ฟนี้นะครับ นี่แล้วก็ในเซิร์ฟนี้จะมีกาชาโปรโมทด้วยนะครับ ก็โปรโมทผ่าน YouTube Facebook TikTok นะครับสำหรับคนที่เอาเซิร์ฟไปโปรโมทหรือว่าไปแนะนำเนาะก็แจ้งกับแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปใน Discord เลยนะครับ จะมีห้องแจ้งหลักฐานอยู่นะ แล้วก็แคปจอไปให้ดูนะครับว่าเราโปรโมทเนาะแล้วก็โปรโมทไปก็จะได้กล่องกาชามานะครับ นี่ช่องทางละ ห้า ลูกเลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็โปรโมทได้ทุกวันนะครับ อันนี้ผมเปิดโชว์ให้ดูนะครับ ยี่สิบ ลูกเท่านั้น ได้รถมา สาม คันครับ ได้กาชาแฟชั่นมา ห้า ลูกนะครับ แล้วก็ได้เงินมาด้วยนะเมื่อกี้นะครับ นี่อันนี้แค่ ยี่สิบ ลูกเท่านั้นนะ เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือวันหนึ่งเราหาได้ทีละ สิบห้า ลูกนะครับ สองวันก็ สามสิบ ลูกแล้วนะ อืม เพราะว่าโปรโมทได้ทุกวันนะครับ และรถที่แจกเป็นกาชาโปรโมทนะครับ ก็คือรถคันนี้นั่นแหละนะ แล้วก็เปิดได้ง่ายจัดๆเลยนะครับ แนะนำให้เก็บไว้เยอะๆ แล้วก็เปิดทีเดียวนะครับ มันก็จะเหมือนการันตีไปเลยนะครับ ว่าเราอาจจะได้รถคันนี้แบบชัวร์ๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้ ยี่สิบ ลูกก็ได้มาตั้ง สาม คันแล้วนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้กาชาโปรโมทเปิดได้กี่คันก็ตาม มันจะให้เราแค่คันเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นของฟรีเนาะ อืม ก็คือเหมือนการันตีให้เลยก็ว่าได้นะ เมื่อกี้ได้ง่ายจัดนะทีนี้เรากลับมาที่จุดเกิดนะครับ นี่มารับของเด็กใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แจกมินิคูเปอร์รถ mod หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเสกให้ดูเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเงื่อนไขในเซิร์ฟเนาะ นี่ก็จะเป็นวิธีเล่นนั่นเองครับ นี่เล่นแบบ roleplay นะเซิร์ฟนี้ ส่วนฝั่งนี้ครับก็จะมีกาชาเด็กใหม่ให้ด้วยนะครับ สิบลูกเลยนะ อืม แจกแล้วก็ไปเปิดกันมันๆนะครับ ก็คือของเต็มตัวเลยทีเดียวเชียวตอนเกิดมาครั้งแรกในเกม <laughs> นี่ครับเป็นลูกสีเหลืองๆแล้วก็เปิดใส่เอานะครับนี่มันก็จะมีกาชาแฟชั่นด้วยนะครับ ด้านในนะ ส่วนกาชาแฟชั่นถ้าเราได้มานะครับ ก็คือเอาเก็บไว้ในตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำกาชาแฟชั่นให้นะครับ นี่ก็คือเดี๋ยวจะ add แฟชั่นให้เซิร์ฟนะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ก็คือเราเก็บไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งหรือว่าเอาไปเอาไปให้เพื่อนเนาะ เก็บไว้ก่อนนะ รอเปิดทีเดียวนะครับ จะมีแฟชั่นมาแจกในเซิร์ฟเปิดผ่านไอ้ลูกกาชานี่แหละเนาะ อืม แล้วก็ ฝั่งนี้ครับนี่มาดูตรงนี้ก่อนก่อนจะเสกรถนะครับ ก็จะเป็นธนาคารนั่นเองนะ นะ <laughs> กดผิด วิ่งผิดนะอ่านมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนี่ตรงนี้จะเป็นจุดซื้อของครับทุกคนนะนี่ก็แนะนำให้ซื้อให้หมดเลยนะครับ มีมือถือนะครับนี่เครื่องจีเหล็กเลื่อยไฟฟ้า เบ็ดตกปลานี่เดี๋ยวจะพาไปตกปลาด้วยเนาะแล้วก็มีเหยื่อด้วยนะเหยื่อนี่ซื้อไปเยอะๆนะอืม ก็คือ ในเซิร์ฟนี้จะเป็นตกปลาแบบอัตโนมัตินะครับมีฉลามให้ตกด้วยนะแล้วก็จะมีการันตีฉลามนะครับก็คือตกได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเดี๋ยวจะแนะนำว่าจะตกมันยังไงนะครับส่วนฝั่งนี้ก็มาเสกมินิให้ดูนะครับนี่เลยคันนี้เลยนะเอาไปเปลี่ยนสีก็เท่แล้วนะครับไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนี่เหมือนแต่งมาให้แล้วแหละนะครับนี่ไงโอ้โห สวยสุดจัดล้อแม็กก็เท่นะครับโดดต่ำด้วยตรงจังหวะนี้ <laughs> อ่ะทีนี้เรากลับมาที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเปิดให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงนี่ไงแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่เป็นเหลืองเหลืองทองทองนะครับเพราะว่าเป็นโกลเด้นนั่นเองครับสำหรับเซิร์ฟนี้นี่โอเบิร์กถอนโอนจ่ายได้หมดเลยนะครับและต่อไปครับทุกคนเป็นร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าเองครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามี skin อะไรน่าสนใจบ้างนะครับนี่มี skin ใหม่ด้วยนะที่ไม่เคยเห็นเลยนะอืม นี่ไงกดเข้าไป อันแรกก็จะเป็นเหมือน หนุ่มเด็กแว้นนะครับนี่อันนี้เราเห็นประจำเนาะแต่ถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นตัวละครแบบผู้ดีเลยนะแล้วก็มีเด็กแนวด้วยนะครับนี่ผู้หญิงก็มีนะ skin ผู้หญิงนี่สวยนะนี่สังเกตดูนะครับแล้วก็มีเจ๊วัดบิวคนเมื่อกี้ด้วยนะ <laughs> แล้วก็มีหนูน้อยผีเสื้อด้วยนะครับเมื่อกี้อืมก็สวยดีนะนี่ก็เลยซื้อมาดูนะครับนี่ สวยประหลาดตัวนี้แล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวพาไปดูร้านขายรถนะครับตอนนี้กำลังเพิ่มรถเข้ามานะ ตอนนี้มีรถอยู่สามคันในเซิร์ฟนะครับที่เป็นเซิร์ฟ mod นะแต่ในอนาคตนะครับเดี๋ยวจะ อัพเข้ามาเรื่อยๆแบบจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็เอาเงินเขียวซื้อได้เลยนะสำหรับเซิร์ฟนี้ และจุดขายรถตรงนี้ตอนนี้จะมีมอเตอร์ไซค์ให้ซื้อก่อนนะอืม นี่ครับ และหลังจากที่ซื้อรถแล้วนะครับมันจะมีจุดเสกอยู่ข้างโชว์รูมนะครับนี่โชว์รูมสีแดงโคตรสวย นี่นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดที่เรา จะเอารถมาเสกนะครับฝั่งนี้เลย นี่กดเสกครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบเลยทีเดียวเชียว นี่เดี๋ยวขับให้ดู <laughs> รถแรงนะ นี่ อ๋ออย่างเฟี้ยวเลยนะครับรถ mod พวกนี้ <laughs> แล้วก็จุดต่อไปครับนี่อันนี้แหวกแนวมากเลยนะครับก็จะเป็น เลเบลในเซิร์ฟเนาะจุด craft อาวุธนั่นเองครับทุกคนนะ อยู่ตรงนี้เลยข้างถนนนะ อยู่ใกล้ๆกับเมืองแรกเลยนะครับ เมือง แอล เอส เลยนะ นี่ก็จะมีสนับมือให้ craft นะครับ ตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้นะ นี่สำหรับคนที่เข้ามาอาจจะเทพก่อนก็เป็นได้นะครับ เข้าก่อนเทพก่อน ไปกันต่อครับ ต่อไปจะเป็นระบบงานในเซิร์ฟนี้นะครับ มีโคตรเยอะเลยนะ ก็เอามาสัก สองสาม อันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็คือจุดซื้อหมูครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงหมูกันนะ ในเซิร์ฟนี้เลี้ยงหมูได้ทีละห้าตัวเลยนะครับ แล้วก็หมูแต่ละตัวนะ ขายได้ตังค์เยอะด้วยนะครับ นี่ สองสามร้อยเลยนะ แต่ละตัวนะครับ แล้วก็เลี้ยงเร็วด้วยนะ อืม นี่ไม่ต้องรอแบบสิบนาที สิบห้านาทีอีกแล้วนะครับ นี่ก็คือเรารอสัก สองสาม นาทีก็เก็บได้แล้วนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ นี่ไงแป๊บเดียว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะ เพิ่งวางเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็ไอหมูในเซิร์ฟนี้ครับ ก็วางตรงไหนก็ได้นะ สังเกตดูใน minimap นะครับ มันจะเป็นวงสี เขียวๆเนาะ เราก็วางในวงนั้นแหละนะครับ วางสูงสุดได้ทีละห้าตัวเลยนะครับ นี่ และที่สำคัญชอบมากนะ ก็คือเราไม่ต้องไปให้อาหารมันนะ อืม ก็คือเอามันวางบนพื้นน่ะ มันก็จะเติบโตเองนะครับ นี่หาพวกไส้เดือนกินนะ <laughs> ตามพื้นทั่วไปครับทุกคนนะ แล้วก็รอเท่านั้นแหละนะ อืม นี่เลยครับ แอบส่องหน่อยนี่ไง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้เพิ่งวางเมื่อกี้ แป๊บเดียวนะทุกคนนะ อืม นี่ก็เล่นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ แป๊บเดียวเนาะ ส่วนงานต่อไปครับ เป็นงานตกปลาแบบอัตโนมัตินะครับ ง่ายๆเลยนะ สังเกตดูใน minimap เล็กนะครับ จะมีวงสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเราก็ตกปลาตรงนั้นแหละนะครับ ตรงไหนก็ได้นะ แค่มีเบ็ดกับเหยื่อในตัวเราเท่านั้นนะครับ เงื่อนไขในการตกปลาก็ง่ายจัดเลยนะ ก็คือตกอัตโนมัติกด N ทีเดียวจบเลยนะครับ แล้วก็รอหนึ่งนาทีนะ หนึ่งนาทีตกได้หนึ่งตัวนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ก็ง่ายดีนะ แล้วก็จะมีการันตีตกปลาฉลามด้วยนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้ อืม และสำหรับปลาฉลามนะครับ เขาบอกว่าต้องตกหนึ่งชั่วโมงเลยนะ ก็คือการันตีปลาฉลามหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็คือการตกนะมันจะได้เหรียญ เอ เอฟ เค มาด้วยนะครับทุกคนนะ ทุกงานในเซิร์ฟนะจะมีเหรียญ เอ เอฟ เค ให้เราแบบสุ่มด้วยนะครับ เป็นแบบนั้นนะ ก็คือเราปล่อยไว้ก็เหมือนกับการ เอ เอฟ เค ก็เป็นได้นะครับ ประมาณนั้นนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหรียญเยอะเหมือนเราไปอยู่จุด เอ เอฟ เค ก็เท่านั้นเลยนะครับ นี่ก็ลองเล่นดูนะเซิร์ฟนี้ก็ถือว่ามีระบบหลากหลายดีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดเก็บหมอนทองนั่นเองครับทุกคนนะ <laughs> ทุเรียนหมอนทองจัดไป นี่ถ้าเก็บแบบใหม่ด้วยนะครับ โดดตบทุเรียน โอ้โห มือพองหมด มือน่าจะเป็นรูหมดนะครับจังหวะนี้นี่ก็ลองเล่นดูนะ งานเยอะจัด ส่วนต่อไปครับ เป็นงานขุดเหมืองแร่นะครับนี่ขุดเหมืองแร่เจ๋งปะล่ะ สำหรับเซิร์ฟนี้ครับ จุดเก็บเหมืองแร่นะครับ อยู่ตรง กลาง map ตรงทะเลทรายเลยนะครับ แล้วก็กดง่ายๆนะ แค่เรา กดต่อยนะครับ ก็จะเป็นการขุดนะ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็น จุด process นะครับสองอ่าแร่สองอันนะ ก็จะ process ได้หนึ่งอันนั่นเองครับ พวกเศษแร่อย่างเช่น เศษแร่แพลตินัม สองชิ้นก็เอามา process ตรงภูเขาตรงนี้นะครับ <laughs> เรียกภูเขาแล้วก็ตรงเนินปวกตรงนี้นะ <laughs> ก็จะได้แพลตินัมมานี่เองครับ นี่เอาไป craft อาวุธต่างๆได้นะครับ แล้วก็ไอ้ปลาฉลามเมื่อกี้นะครับ ก็เอาไป craft อาวุธได้เหมือนกันนะ อืม นี่มีการันตีด้วยเนาะ อันต่อไปครับ นี่เป็น จุดจกปูนครับ งานดำกันบ้างนะครับ ที่บ้าน ซี เจ เลยทีเดียวเชียว นี่เลย <laughs> ทุกคนน่าจะหาไม่ยาก แล้วก็มีหลายจุดในเซิร์ฟด้วยนะครับ นี่ถ้าเจอ กองปูนแบบนี้เข้ามาเก็บได้เลยนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงนะ ก็จะมีตำรวจมากกว่าสองคนนะครับ ประมาณสองคนนะอ่ะสองคนก็เก็บได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บง่ายด้วยนะ แค่กดตามจุดเท่านั้นนะครับ เซิร์ฟนี้ชิวๆเลย นี่ก็กดไปนะครับ นี่แล้วก็แน่นอนนะ พอเราเก็บได้ทีละอันนะครับ ก็จะดาวขึ้นทีละดวงด้วยนะครับ ต้องระวังตรงนี้ด้วย พอตำรวจมาต้องรีบเพ่นนะครับทุกคนนะ อืม นี่สำหรับเซิร์ฟนี้ ย้ำอีกทีนะ เข้ามาเล่นได้เลย ไม่มี whitelist เลยนะครับ เซิร์ฟนี้ แล้วก็มีโปรโมทด้วยนะครับทุกคนนะ ส่วนหมูตัวเมื่อกี้นะครับ สามารถเอาไปทำพิซซ่ากินได้นะครับ นี่เฟี้ยวปะล่ะ มีหลายอย่างเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ของอย่างเยอะ อืม เนี่ยนี่จกให้ดูนะครับ ว่ามันจกได้เรื่อยเลยนะ <laughs> ไม่มีวันหมดเลยก็ว่าได้นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นจุดตลาดขายของนะ จุดเดียวเลยนะครับ นี่ไม่ต้องไปวิ่งขายอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือขายกับคนเดียวนะครับ เหมือนกับ FiveM เลยนะ นี่ก็เล่นง่ายดีเนาะ นี่สำหรับ หมูนะครับ ขายได้ตัวละหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่เลย อ่ะโอเคครับ ก็ ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ เซิร์ฟ mod เล่นง่ายนะครับ เป็นเซิร์ฟ mod แปด launcher นะ ทั้ง พี ซี มือถือด้วยนะครับ ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับผม